ล้างเอาแป๊บนึง
เฮ็ดหยัง
ขัวหมูให้แม่ใหญ่
ให้ยายกบ
ขัวหมูให้ยายกบค่ะตามน้ำมันมอยน้ำมันหอยใส่
ยายบ่สบาย
สวัสดีค่ะพี่น้องข้าวคั่วค่ะมื้อนี้
ยายบ่สบายเลยเลยลงมือเอง
แม่นยายอยากกินขัวหมูค่ะ อันมื้อนี้ก็คึมๆคือไฟอันคือฝนที่ตกค่ะผู้ซอยก็แม่น้องบิ๊กค่ะ
นะ
เซียนอยู่แล้ว
เซียนอยู่แล้ว
ถ้าอุ้ยผู้ซอยก็เฮ็ดบ่เป็นสิบปีเขาครัวเธอหนึ่งไว้มันติดอะไรอันนี้ซอยซอยใหญ่อยู่
แม่นบ่โอ้ย เฮ้ยไงเติบแล้ว
ใหญ่เติบใช่ไหม
ไอ้เบ้อ
นี่
โอ้ยยายโพด
นี่
เอาเอาเข้าไปอีกมันเออนั่นแหละนี่ขนาดไม่ใหญ่เลยหุย
ติดคอ
คอไม่ใหญ่ใช่แหละ
ว่าที่ไปพันแกเหี่ยวเลย
หึ
พันแกเหี่ยวเลย
เออหุ่นเรื่องเสียงโอ้ยมืดเลยนะคะ
เคยเห็ดอยู่บ่นี่เคยเห็ดอยู่บ่นี่
มืดนะคะมืดนะคะ
น่ะโอ้ย
อ๋อเหียเบิด
พอพอเออฉันน่ะบ่ต้องซอยอันนั้นพอผู้ซอยก็โอ้ย
เปิดไฟหน่อยบิ
เรียนอยู่แล้ว
เปิดไฟดูหันมันบ่เห็นนี่ เปิดแฟลช
บ่มีผู้ช่วยเฮ็ดบ่ได้
อืมเออ ไฟก็มีก็บ่เปิดเนาะ
ลืม เอาไหมไหมไหม
เอาน้ำซุปมาเอาน้ำมาใส่ในพี่เร็วๆมันสมัยแล้วเอาน้ำมาน้ำมาเร็ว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 
อืม
มันใหม่เด้อบิ๊ก
ชอบมันกระตุกเอาลายอยู่
เอามาใส่ใส่ได้เติบแล้วอีกเอาพอหามันก็แกงด้วยแบบนี้
เนาะเอิ้นไปแล้วไม่ใหญ่มากสดน้ำ
เออเนี่ยแล้วมาขึ้นน้ำบ่
อืมเรื่องนั้นมันก็สิแห้งเห็นหลายๆน่ะ
รสดีอยู่ไหนวะรสดี
ในตู้นะ
นั่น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 
ยังอยู่บ่
นี่มันเบิดแล้วมาไหม
เอามาเด้ออีเมลเราใส่พื้นไปแล้ว
ใส่อันนี้
เออ เอาห่อน้อยนะ
เอาใส่ทีเดียวเบิดเลย
มาแล้ว
ว้ายมันก็เค็มแต่นะตัวตัวดีมันก็เค็มอยู่เด้อ
มีไงมากินเค็มๆ
บ้าบ่เนี่ยเราบ่มาเค็มนี่เอาต้นหอมไปล้างให้แม่นั่นน่ะ
มีไง อื้อหือ
นี่เด้ในต้นหอมจ้ะหัวหมูใส่อันใบหมักยม แล้วอยากกิน
หืมใช่ใบบักยม
เออ
อ้าว มันใส่ได้ติ
ล้างเบิดนี่บ่
ก็ได้ตัวน่ะล้างเบิดนั่นแหละล้างเอามาหั่น
ขัวใส่ใบบักยมก็ขัวเป็น
บ่ได้ล้างเบิดล้างผักหอม
เป็นอะไรบอยแม่เบิกสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่บ่เคยเห็นบ่
อืมเอาบิ
บ่ต้องซอยแล้ว
ใส่ใบบักม่วงน่าจะแซ่บ
เอามา ให้บัง
ต้องอะไรเอาแต่หางมัน
นี่ หักมันออก
เอามาไม่แล้วนะไม่แล้ว
เอาเอาเอาอยากหั่นก็ได้เอาเลย
เอาเอ็ดมันคือไหมโดดไข่นั่นกับน้ำมันหลายเลย
เอาแต่ก็หั่นจัดผักบุ้งนั่นแหละ
เอาผักบุ้งคือบริหันออกผักบุ้งบริหันออกกันหลายเติบ
มันกกมันแก่ อันนี้กกมันอ่อน
อืมมันเหนียวเลยใช่ปะอยู่ขาเบิ้ลชุดนี่
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนะคะนี่
ก็ตัวเจ้าใส่ทำอิฐแล้วซีอิ๊วขาว
เอาใส่มากินนะ
เดี๋ยวแล้วเห็นอะไรไปเนี่ย
อืม
เทให้มันเพียงกันแล้วก็ซอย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 
เนี่ย
เออ หั่นเป็นท่อนกันแหละไม่ได้หั่นเนาะสั่นได้หั่นเป็นงาม
มันก็ใส่แต่ผักบุ้ง
เอาเอาไว้มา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 เร็วๆนี่นี่นี่
เนี่ย เป็นอะไร
ก็ไม่ได้กินดอก
พันธสัน
รสชาติไปได้แล้วเหรอนี่ตากรถนี่
ตัด
เออนี่ ลงไปรถค่ะ เดี๋ยวแบบงบสุดท้ายว้ายหมูกระเด็นค่ะ
นี่เรียบร้อย
หมูเต้น
หมูเนื้อเด้ง
หมูแม่นกุ้งเต้นนะหมูเด้นหมูเต้น
หมูเต้นค่ะหมูเต้นค่ะ เอาคุณลูกไม่น่ะเดี๋ยวมาแบบนี้ไหมมาใส่มาใส่เร็วๆ
ใช่ปะเนี่ย
เออ มาเร็วๆพึกลงเลยพึกลงเลย
แกง
แกงลง เออเชียแกงหนุกบิ
หาถ้วยหาถ้วย
มันน่าพน้ำหน่อยเนาะ
หาถ้วยหาถ้วย
น้ำมันหน่อยไปจักชูเดี๋ยวกันจิ้มกันไม่แน่แล้วบริกินเพชรนี่เรากินเพชรบ่ได้จิ้มกันเด้อค่ะ
อะถ้วย
ฮะ
มาลายแท้
ไปเบิ่งเขาหุงให้เราก่อน
คือแซ่บแท้น้องหงอยู่ไหนเออยกออกมา ยกมาให้แม่ใหญ่แถวบิ๊กไปให้แม่ใหญ่เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาหน้ามันก็จะหน่อย
อีแม่บริกดปุ่ม
ฮะ
มันสุกแล้ว
ถูกแล้ว
แล้วอุ่นแต่เช้าพุ่นอื้อหือหน้าตา
ไปเบิกรู้บ่อยเบิกกูหอกข่าวน้ำมันบิ๊กแล้วหายไป
มันมันสุกแล้วแล้วอุ่นแต่เช้าพุ่นสุกแต่เมื่อคืนนี่แล้วอุ่นไว้ซื่อ
มันตัวเป็ดได้บักห้อยนี่พอแล้วมันเหนียวแล้วมันละลายค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ
บวงก่อน
เตรียมให้แม่ใหญ่
นี่ว่าบวง
ตะหลิวเออนั่นบ่แต่ข่าวนะ
เออตากระไดมันก็บวงคือกัน
บ่มันงออันนั้นมันอันนั้นยาก
มันตักบ่ได้ มันหักได้
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเสร็จ
อื้อหือ
ตักข่าวให้ยายก่อนค่ะ
เอาตักข้าวบิ
ตาเขียว
บ่เสียมาให้โอมาเลย
บ่ฮู้
เราผู้จักข่าวแล้วผู้จักงามใส่โอมานำตักแล้วก็จุ่มตักแล้วก็จุ่มแต่ว่าจังบ่ติดวงฮะ
ได้แล้วก็จองนะบิ๊ก
โอ้
เอออันนั้นตักน้ำใส่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยบ่ไม่เอาถ้วยน้อยไหม
เกิบบ่ใส่
โอ้โอ้
เอาถ้วยน้อยนะไหม
โอ้โอ้โอ้
ถ้วยน้อย
นี่
อันไหนก็ได้มาโอ้ยมันแตกซะเลย
บ่ได้โอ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 ้
เฮ็ดหยังแล้วมันป้วนหมู่นั่นได้อันบักอันนี้นะ
โอ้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 
เกือบกูบ่ใส่
ลืมชา
ตักแล้วแหละข้าวน่ะมา
ลายอีกจะบอกนึงเจอเราหิวเราไปหิวเขาอีก
เออตักแล้วก็ยกไปให้ลาพ่อมึงน่ะ
โอ้ใหม่หน่อยนึง
พ่อบ่เออมันน่าจะตักให้แล้วไหมบ่วงเด้
นี่
บ่บ่วงไม่ใหญ่น่ะเอามาสองคัน
นะเพื่อสิได้ไปใหญ่จะใส่ขาด
มันลีลาได้อะเอาไปอันนี้ไว้นี่ไป
ถ้าความไม่ได้กิน
เออ
หมูแพง
หมูเปงเดี๋ยวทมทานก่อน
ไป
ไม่ยากคุณยายจะมากินบ่
ลุกขึ้นมากินแล้วแม่
เร็วๆได
ลุก
ฮะ
ลุก
บริตักเขาให้ผู้ใหญ่สัก
บอกเขาง่ายแล้วสนุกอีกเนาะ
เขาอันเดียวกันก็ได้ด้วยเนาะผมยังดอก
ตักมาหน่อยแท้
บ้าบุตักหาละไม่ติล่ะพี่เอ้ยปัดถือเข่าแมงวันก็หลายหลายเว้ยเสื้อ
ก็บ่อยแล้วสิ
ลายให้แล้วจังหวะนั้นนะเพิ่งก็จนจะเตะเลย
ดำ
เป็นหยังยายอบ
โอ้บ่สบายกระเพาะขึ้น
เป็นหยัง
กระเพาะคือโรคเก้าคือ
โลเก้า
อืม
ลูกเก้ากำเริบ
เดี๋ยวก็ฮอดสิบ เดี๋ยวก็ฮอดสิบ
โรคเก้ากำเนิดทั้งโรคทั้งกระเพาะ
ใช้ละหมูหน่อยได้ค่ะ
เด้เอออยู่นะเด้
มานะแม่หมูน่ะ
คือว่าตีนเจ็บตีน
ออกมาสวัสดีปลาลูกหน่อยไหม
นะเด้อบักเล็กยังมันออกมายังเตือน
หมูก็บ่สบายเพราะหมูค่ะกระเพาะขืนได้ซักยาอีกนางฟ้ากระไร
ฟานในนอนอยู่ก็บ่ได้ค่ะ
เออ
แบ่งเอานะแม่ใหญ่
ตักเข่าเลย
เดี๋ยวตักมาให้เลยนะตักมาให้พ่อใหญ่น่ะ
เด้ บักวิกตักมาให้พ่อใหญ่เลยเด้
บิ๊กค่าตักอันนั้น
อืม
แซ่บ
นะออกแม่มากินน้ำกัน
นะ กินไปเลย
มาเด้อมาเด้อ
กินแล้วแล้วฮะกินแล้ว
เขากินแล้วแล้วเขากินต้มมาม่ากับทอดไข่
เออ
แซ่บ
กินกับซกเล็กแล้ว
โอ้ได้เพิ่งหนึ่งของเราดอกเขาแซ่บหัว
เอ้ย เสือบุกบิ๊กหรือเสือบ่อนนะ
เชือกบิ๊ก
ฮะบ่แม่นซื้อฮาบ่เป็นแล้วนี่
อุ้ยนักกล้ามนะ
ไปเก็บไว้ดีๆนั่นนั่น
โอ้บักโลน
เออเอาไปเลย
นั่นนั่นนั่น
บ่เป็นหยังเกินพอเด้
มาพระมากินน้ำไม่ใหญ่บ่กินบ่กินแล้วแล้วพระนะมา
กินแล้ว
มึงกินกับหยังมาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่เด้อจ้ะ
สวัสดีป้าลูกนะไหม ชิมดู แซ่บบ่พระบริใจบุกบิ๊กได้นะจ๊ะจะเผ็ด
อืมใช่จ้ะ
ออกมาก่อน
อืมเอาหอนทอง
เออนั่นแหละ
อืม แค่
แม่เจ็บไปดอกแล้วว่ะ
เรากินกับของหมูนะ
พูดไปได้บ่อยผู้ใดบ่อยผู้เห็นน่ะใส่เสื้องามแท้สวัสดีป้าลูกครับ
ปลาลุงนอนปลาเย้ปลา
มาเด้อกินข้าวน้ำ
น้องนอน
ลุง
ยายเด้อกินข้าวง่ายน้ำยาย
ตื่น
เป็นหยังมานี้เอาออกมาลง
เด้อ
เป็นยังล่ะชัดไปจะเก็บไปว่าให้ป้าลุงฟังดูเอา
นะคะ
เป็นอะไรมื้อนี่นะ
ปวด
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 นี่
ปวดเปื่อยบดบ่
พูน เออสีจะเข็มและสียานะ
นั่งกัน บ่เลอ
สองเข็ม
สองเข็ม
เออสองสองบ่คือคือคือยกสี่
ที่
สองสองอะไรสองสองยกอะไรสองยกสอง
สองมือ
สองนิ้ว
ไปแยกกับ
นี่นี่ใจดี
เสือกับบ่แซ่กระดูกใส่เสือกัน
โซซิกแพค
อืมที่เป็ดคือข่อยมันมีเราก็ได้ฮะ
กิน กินกินกิน
สีใสๆระยะนะสีใส่บอลได้
บ่ใช่นาทีแล้ว
เชื่อ
สี
นี่นี่นี่
สีมีน้ำเชื่อมีแห้ง
นี่คน บอยเบิ้งนี่นี่นี่
ใช้
กินกันแล้วก็สิกินได้
สีใส่หันนะ
อ่าฉีดถึงขั้นหมอฉีดใช่ไหม
ดีความดัน
ฉีดจะกดว่า
เออสีใส่ก้นโลด
เจ็บอยู่
เจ็บไห
มันห่ออันนี้
อืม
เจ็บไหมเออโอ้
ห่อว่าอยู่
ย มันมืด
มัน
ห่ออยู่ก็ได้จ้ะ
ทางนั้นนะ
มันเข่าอยู่บ่
ห่ออยู่ก็ได้แต่ว่านี่แล้ว
ทอนเข็มโคตรบ่จ๊ะ
เข็มเข้าแทงข่าวอยู่บ่
เออแข้งเขา
เว้ยแทงข่าวอยู่
จูด
สองข่าวกี่ข่าวครับพี่น้องเอ้ย
จูด
บ่ได้หายย้อนเจ็บเลยยังหายยังหายย้อนเอาขนม
กินงาไปกินอันเพชรกินอันน้ำหมูเป็ดอะไรพี่ใหญ่หรือจะปิ้งเหรอบ่
อ่า อืม
ปิ้งหรือบ่ได้ปิ้ง
เป็นอะไรไปล่ะกินมั้งกว่า
เอาคือไว้ไทยขั้นดูว่าอันนี่
กินเบิ้ง
เอาไว้แล้วไข่โอเค
ส่งพ่อใหญ่ขั้นหมู่บ้านนี่นะเป็ดแล้วไอ้สั้นโอ้ยเบิ้งสิเบิ้งก่อน
ก็เป็นแล้วก็กินเบิ้งกว่ามันแซ่บล่ะ
เขาคั่นได้มันเป็นหยัง
อืมแม่นดีจ้ะส้มเลย
อืม
โอ้
พออยู่กินเลยเด้อ
โอ้ยฝนมาอีกวันน่ะ
พอดีกิน
อืม
ฝนที่มาอีกบ่จ้ะน่ะกินแล้วไหมครับกินแล้วนะ
เดี๋ยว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 
เขากินกับลาบข้าวมันแต่ดอง
อืม
มันนี่ก็บ่ได้ไปไซแล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกอีกแหละ
ฝนตก
ยายบัวคือเห็นแต่คือเห็นแต่ปลาแหล่มาแล้วยายบัวคือยังบ่เห็นมา
ครับ
เดี๋ยว
ยายบัวไปรอบป้าอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาสวดมื้อเช้านี่ด้วยโอ้ยสิไปรู้ได้ไปได้แหละนางก็เลยไปกันเขาอันป้าตุ้มมาสวนเพิ่นบ่
เขาไปรวนดอกแล้ว
มื้อนี้นะตัดผมอีผ้านี่
เอาชวนกันแล้ว
เออว่าสิตัดผมให้นางอีกมื้ออื่นก่อนมื้อนี้ตัดผมนะ
อืม
skinhead ไปเลยนะ
กวดกวดทำมี
เออ skinhead กดๆไปเลยยากน้ำผมนี่วีก็บ่เป็น
ไอ้บิ๊ ไอ้บอยพร้อม
อืมวีก็บ่อยพร้อม
เอาหลากใส่ผ้า ทรงลากไส้เลยจงไว้งอนเลยนี่
ตัด ตัดตัดเรือเมียแต่ทั้งขางทั้งทั้งหน้าโกนหัวเด้
วิกา
บิ๊กอย่าว่าอย่าว่าไหมมันบอกคือไหม
พูด
นี่ทด
แปะนี่
ทดใจแล้วบิ๊กพูดมาได้
เออได้ไหม
ไปอำลาพระจากค่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เจี๊ยบเตอร์เถ่าเด้อจ้า
สบา
ขอบคุณทุกกำลังใจ
บายดีป่า
ยปา
ที่ส่งให้เจ๊
ลุง
ลุง
เจี๊ยบทุกคนนะคะ ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
หัวหัวเราะดูพะ
หัวเราะนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม